ครับพี่น้องครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มีโอกาสพามาเลาะหมายน้ำยามนะครับ พามาเข้าเบิ่งหมายน้ำยามครับ ข้างสะพาน หมายปลากับกอไผ่นี่ครับ ไอ้น้ำมันยังหลายอยู่นะครับ น้ำมันยังหลายอยู่ก็เลยบ่แน่ใจว่าจะมีปลาบ่ เดี๋ยวมาลองจอบกันเบิ่งซะก่อนนะครับ หมายเคยยิงอยู่ครับ แต่ละปีก็เคยมา ก็เคยมีปลาอยู่ แต่ว่าน้ำมันก็น้อยกว่านี้นะครับ ไอ้ ไอ้นี่คือว่างแล้วก็เลยอยากมาส่องเบิ่ง ออกมาส่องเช็กหมายเบิ่ง น้ำมันก็ยังหลายอยู่ เดี๋ยวจอบปลากันครับ นี่ครับ เงาไผ่ที่อยู่แจนั้นนะครับ อันนี้เพิ่มเจาะเข้ามาได้นะครับ เพิ่มเจาะเข้ามานั่งเบิ่ง บริเวณนี้ก็เคยมีมา มาขึ้นมาหายใจอยู่ นี่ทางนี้ก็เป็นนั่นต้นไม้ เป็นงาไม้อีก ก็คือเคยเห็นช่วงน้ำแห้งเห็นมันมาหายใจช่วงเครื่องกลางตรงนี้นะครับ นั่งจอบเบิ่งก่อนครับ ว่าปลาจะเข้าบ่ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ ออโบพามานอีสานบ้านเฮาครับ มีปลาโดน้อยลอยมาตัวหนึ่งครับ จำขนาดครับคุณครับ ไปแล้วครับ ปลาโดน้อยตัวสมักกล้วยนี่ครับ โอ้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ใครเนี่ย อย่างน้อยก็มีปลาโดครับ ปลาโดน้อยครับ เห็นตัวน้อยตัวหนึ่งแต่ตัวใหญ่มันก็สิบ่มาแน่บ่ นั่งท่าเบิ่งอีกครับ เผื่อมีตัวใหญ่ครับ โอ้ บ่ถืกครับพี่น้องครับ ใส่ยางใหม่ กะระยะบ่ถืกครับ มันบ่เข้าช่องนั่นนะพี่น้อง มันเข้าช่องนี้ ข้างกันน้อยนึงครับ แต่ว่าพลาดตรงไอ้ อันนี้ พลาดตรงใส่ยางใหม่ ใส่ยางใหม่เลย ยางมันยังยืดแฮงอยู่ กะบ่ถืก เดี๋ยวเต็มตัวเอาใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ไอ้เว้าพื้นยิงปลานี่ยิงไปแล้วนะครับ ปลาน่ะยิงแล้ว ยิงแล้วแล้วผูกไว้ครับ ผูกไว้บ่ครับ พูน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  ปลาอยู่พุ่นนะครับ บ่ทันตายนะครับ เพราะว่าจะหายิงนี่นะครับ นานปลาอยู่พุ่นครับ หากะยิงเนี่ยนะครับ อันนี้ก็โตบ่ใหญ่อีกคือเก่าครับ โอ้ย หมานแต่โตบ่ใหญ่แต่มามื้อใดก็ได้ ตัวนี้น่าจะบ่ฮอดสองโลนะครับ ประมาณโลครึ่งนี่น่าจะได้อยู่นะครับ ได้อยู่ดอกประมาณโลครึ่งนะครับ ตัวนี้ เห็นเห็นอยู่บ่ นั่นครับ ตัวปลาอยู่พุ่นครับ สิดึงขึ้นมาก็มันเกาะงาไม้นะครับ มันลากสายไปเกี่ยวพันไว้ ก็เลยเบิ่งลูกแล้ว โอ้ มันอยู่อยู่ อันนี้ก็เลยบ่เอาขึ้นมานะครับ เหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายตอนยิงปันเบิ่งนะครับ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือ เข้ามาแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์นะครับ นั่งเล่นโทรศัพท์รถห่างตาอวยไปเห็นเพิ่นลอยมาพอดี จับปืนยิงเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่หลายโตแล้วนะครับ เห็นปลาแล้วคาเปิดกล้องนี่บ่ทันยิงนะครับ ก็เลยว่ามัน มันเป็นสีเห็นอีกตัวหนึ่งลอยไปลอยมาแวบๆอยู่ แต่จักมันสิโผล่หม้องใด อันมื้อก่อนมาเอานั่นยิง ยิงทางนี้นะครับ ปลาเข้าทางนี้นะครับ มื้อก่อน แต่ แต่ แต่มื้อนี้นั่นปลามันมาจากทางพุ่นนะครับ ปลาลอยมา ยิน ยินเสียงมัน ไอ้จิบน้ำสาบน้ำมาแล้วแต่ทางพุ่น มันสาบกินปลาน้อยมา เสียงดังกรุบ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 มาอยู่ แล้วนั่งเล่นโทรศัพท์เฉยแล้วบัดทีนี้มันมันมาโผล่ตรงนี้เลยครับ โผล่บ่องโล่งๆนี่ครับ ขึ้นมานี่ปุ๊บเห็นโตมันพอดี มันก็มาเชียนมาบังบ่องเก่าครับ คือจั่งใดมันก็เห็นผมนั่งอยู่นี่อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยมาบังขึ้นตรงนี้ ในช่องนี้นะครับ ก็เลยยิงลอดช่องนี้ไป มันก็อวยขึ้นไปเกาะตัวนั้น กำลังท่าเบิ่งคู่มันอยู่ครับ มันมันมาตัวเดียวหรือจั่งใดก็คือเห็นเป็นมีอีกตัวหนึ่งแวบๆอยู่ ก็ตัวบ่ลื่นกันนี่ครับ ตัวดามโลคือกันนะครับ เอาจั่งใดก็ท่าเบิ่งกันซะก่อนนะครับ ถ้าว่ามันขึ้นมาให้ยิงก็สิได้ยิงนะครับ แล้วจั่งเอาปลาขึ้นมานะครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ประเดิมตัวที่สองของฤดูกาลยามหนาว บ่ได้จับปืนแต่โดนแล้วแม่นห้าหกเดือนแล้วบ่บุบ่ได้ยิงปลานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมผลงานกันครับ บ่มีโตเข้ามานะครับพี่น้อง เดี๋ยวลงเอาปลาก่อน เดี๋ยวพาไปจอบอีกบ่องหนึ่ง นั่งท่าโดนแล้วบ่มีโตเข้ามาครับ ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องหวังโลกว่าๆนะครับบ่น่าจะฮอดโลครึ่ง หรืออาจจะฮอดบ่โลครึ่งนี่ โอ้ย ยังบ่เห็นตัวใหญ่อยู่ครับ มาเมื่อวานนี่ก็ได้สอง บ่แม่นเมื่อวานมื้อก่อนเนาะมาได้สองโลครึ่ง หมายนี่แหละสองโลครึ่ง เอ้ย เดี๋ยวเช็ดมือก่อนพี่น้อง ยิงห้อยไว้คักเลย มั่นใจว่าบ่หลุดก็เลยมัดไว้นะครับ นี่ครับ ประมาณโลครึ่งได้อยู่ดอกคิดว่า นะครับ ยิง ยิงสอดออกข้างนี้มันละห้อยห้อยไว้ตรงนี้มันก็เลยบ่หลุด เอาครับผมเดี๋ยวพาย้ายหมายครับ